สวัสดีครับ วันนี้เพจ Gadget สามหกห้า Day ครับ วันนี้เรามารีวิวตัวหูฟังไวเลสรุ่น Pro ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ ผมเพิ่งได้ของมาแล้วก็ดูแล้วมันน่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวลองมาแกะกล่องรีวิวกันว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นยังไงกันนะครับ โอเค เราเปิดกล่องมาเลยเนี่ย ก็ทั่วไปเลยครับ ก็จะมีเมนวลก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะได้เคยได้ใช้ตัวหูฟังไวเลสกันมาพอสมควรแล้ว แล้วก็ในกล่องก็จะมีสายชาร์จครับ อ่า สายชาร์จ ด้านนี้จะเป็นหัวชาร์จของ iPhone นะ ตัวนี้เสียบชาร์จ ถ้าเพื่อนๆมี iPhone อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้สายของ iPhone เนี่ยเสียบชาร์จได้เลย วิธีการชาร์จง่ายๆเลยครับ ก็เสียบเข้าที่ตูดมันเนาะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพอร์ต USB ก็ไปเสียบกับ power bank หรือว่าจะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาใช้งานตัวเครื่อง เปิดแสดงสถานะเลยเนาะตัวนี้ โอเค เรามาดูตัวเครื่องกันครับ ตัวเครื่องก็ไซส์น่ารักมาก เล็กกระทัดรัด นิดเดียวเองครับ เทียบกับฝ่ามือผมก็แค่นี้เอง เห็นไหม เล็กมาก แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเวลาเปิดฝาปุ๊บเนี่ย จะแสดงสถานะทันทีว่าเครื่องเนี่ยพร้อมใช้งาน ถ้าเป็นโทรศัพท์ทั่วไปเนี่ย ก็ต้องเข้าไป setting ตรงบลูทูธนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของ Apple เนี่ย คือมันจะขึ้นว่า เห็นไหมครับ มันจะลิงก์เข้าหากันเลย แค่เพื่อนๆเนี่ยกดแค่เชื่อมต่อเนี่ย ตัวโทรศัพท์เนี่ยก็จะเชื่อมบลูทูธเข้ากับตัวหูฟังเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะบอกสถานะการทำงานว่ามีแบตเท่าไหร่ ตัวกล่องมีแบตเท่าไหร่ หูฟังมีแบตเท่าไหร่ ง่ายมากครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวหูฟังกันโอเค ก้านสั้นนะครับ ตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ย ไม่ใช่เป็นตัวก้านยาวเนาะ แล้วก็มันจะมีตัวทัชสกรีนตรงนี้ ตัวนี้จะรู้สึกสากนิ้วนิดนึง เหมาะกับเวลาเราไปกดหรือว่าไปอะไรเงี้ย จะได้สัมผัสได้ว่าโอเคเรากดโดนเนาะ ดูครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ ตัวหูฟังเนี่ยครับ ก้านเนี่ยมันจะเป็นก้านสั้นเล็กนิดเดียวเองฮะ เห็นไหมครับ ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะไม่ยาวเทอะทะผ้าตรงหูออกมา มันจะดูพอดีแล้วก็ดูสวยงามเวลาเราใส่ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันจะพอดีเลย แล้วก็ดูไม่เกะกะ เวลาเราวิ่งหรือว่าเราออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ ไม่หลุดไม่หล่น ใช้งานค่อนข้างที่จะ เนี่ยฮะ เพราะว่ามันจะพอดีกับร่องหูทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ อืม เห็นไหมฮะ วิธีใช้งานก็ เปิดบลูทูธเชื่อมต่อเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ เนี่ยครับผม พอดีเป๊ะ มันดูสวยงามแล้วก็ดูไม่เทอะทะด้วย โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวหูฟัง Pro ห้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆลองไปหา ใช้กันดูนะครับ ตัวนี้ผมว่าใช้งานง่าย ราคาไม่แพง แล้วก็ เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยก้านไม่ยาวแล้วก็ดูไม่เทอะทะด้วย ยังไงขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ